พี่น้องจ๋านั่งรถแล้วเด้อค่ะบ่มีคนเลยเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งเด้อเงียบสนิทเด้อค่ะ เงียบสนิทเด้อค่ะรถ วี ไอ พี เด้อค่ะเบิ่งเด้อค่ะเงียบสนิท <laughs> เงียบสนิทค่ะ <laughs> วี ไอ พี ค่ะเงียบสนิทจี้ๆเลยค่ะพี่น้อง โอ้ยบ่มีคนเลยค่ะพี่น้องเอ้ย สบาย <laughs> โอ้โห ปลอดโรคด้วยค่ะพี่น้องโควิด <laughs> โอ้ยเงียบสนิทจีดี บ่มีผู้มีคนเลย นี่นี่นี่กันนั่งสบายเลยค่ะพี่น้อง คักบ่โอ้ย <laughs> มันมีขายเลยไหมรถ สายสายสายมันจะคุ้มบ่เนี่ย บ่มีผู้โดยสารมันจะคุ้มบ่พี่น้องมันบ่คุ้มเด้เนาะ เห็นบ่น่ะ เงียบสนิท <laughs> โอ้ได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 ้ คักบ่ เงียบซีดี เงียบซีรีเลยนะเห็นบ่โอ้ยคักบ่คักบ่ เงียบสนิท เขาก็มีหยังให้กินเนาะเบิ่งดู เดี๋ยวนี้เบิ่งเนาะว่ามีหยังแน่เนาะ มีน้ำหนึ่งขวดนะคะรถ วี ไอ พี นะคะ มีอย่างเด่นเนาะ มีขนมนะคะพี่น้อง ขนมปัง ห่อหนึ่ง <laughs> น้ำขวดหนึ่งนะคะพี่น้องน้ำขวดหนึ่งนะคะ แต่ว่ามีอย่างต่อหรือเปล่าก็บ่ฮู้นะ <laughs> คนบ่มีเลย เงียบสนิทนะคะพี่น้องเลย <laughs> คักว่ะ นั่งสบายค่ะพี่น้อง ปลอดโปร่งนะคะที่นี่นี่นี่ก็กินยา ป้องกัน มันบ่ พอเขาจะเดินทาง กินยาแล้วได้เนี่ยที่นี่ก็จะนอนแต่ค่ะพี่น้องเลย คักว่ะ <laughs> จะถอดแว่นทักหน่อยดิโอ้โห นะเงียบสนิท ดีคือกันเนาะปลอดโปร่งดี มันมีใครมากวนเขาดิมีกี่คนเนี่ย โอ้ย รถคันนี้ยังไม่ถึงสิบคนเลยพี่น้องเอ้ย แล้วสิคุ้มบ่ในรถเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนี้จะเข้ากรุงเทพแล้วค่ะพี่น้อง รถเชียงรายด้วยค่ะ เข้ากรุงเทพด้วยค่ะรถ วี ไอ พี เที่ยวทุ่มหนึ่งด้วยค่ะ บ่ฮู้ว่าไปถึงกี่โมงเฮากับบ่ฮู้นะ ขอสวัสดีกันทุกคนนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อเดี๋ยวนี้นี่จะอัปเดตบ่อยๆนะคะ โอเคเด้อจ้า โชคดีกันทุกคนนะจ้า โชคดีนะจ้าโชคดีนะจ้า